ค่ำแล้วต้องถอดแว่น ยังอยู่ ในห้างอยู่นะครับ วันนี้นอน ทั้งวันตื่นถึงค่ำ แล้วก็ค่ำแล้วก็ต้องถึงเวลานอนแล้ว อืม ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ โพสแต่ละโพส กสิบกสิบเห็นหัวใจสีสมนะเดี๋ยวกลัวทุกคนโยง ว่าเราแสดงออกทางการเมือง เชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งนะครับเลือกพรรคไหนก็ เอาตามใจและก็ตามความเชื่อมั่นของทุกคนเลย แต่ทุกคนต้องไปใช้สิทธิ์นะครับ สวัสดีตอนค่ำครับผม คือคำไว้เดี๋ยวเนาะ วันหยุด มือหยุด เวลามันผ่านไปเร็วแฮง รถผมมัน มีปัญหาตอนแรกว่าจะได้กลับสารคาม พอดีเขา ช่าง ออกแบบ และตกแต่งภายนอกภายในโรงแรม เขามาดูหน้างานก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ ขอบคุณครับ อุ้ยเหลี่ยมตา
ไปไต่กบ
กลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืมมันเป็นเนื้อผ้า อ้าว
เจ้าของปกติคือบ่ผาดแมป
อืมซื้อไหม
แบบธรรมดาไม่มี
ไม่ขายงานที่ไหน
นี่แม่แบบนี้ มันหลาย สวมแมสก่อนทุกคนดูแลสุขภาพนะครับโควิดก็ยังอยู่นะ ต้องเซฟนะครับโควิดก็ยังอยู่ รักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็ช่วงนี้แบบบางวันฝนตก โดนน้ำฝนก็ต้อง
เออ
ดูแลตัวเองสีเทา
อันนี้เป็นไง
ไว้กับเขาก็ได้ ครับผม ขอโทษครับ
อืม
กินชานมไข่มุก
ฮะ
ชานมไข่มุกเหรอ
ชานมต้มอีกชั้นหนึ่งอันที่ร้านนั้นเหรอ
อืมขึ้นไปไหม
ขึ้นพอดี
เจ้าของ
ฮะ
ใส่สุดสาวญี่ปุ่น
ก็บางอย่าง
เขาบอกว่าเวลาเราไลฟ์สดอ่ะ เราจะให้เห็นคนอื่นโดยพลการไม่ได้นะเขา เขา เขาแจ้งความได้
อืม
บอสันก็คือเห็นตหนา อะไร <laughs> อหย่างนี้ คืองัวหน่อยแท้ นี่แม่ เขาอยากได้พันอันหนายากๆเนี่ย
อะไร
ถ้าว่าบ่อยากเลี้ยงดอก เราไม่มีเวลาดูแลมัน
วันนั้นเขามาดูมันเป็นนี่ไง ชานม คนเยอะมาก นี่ คนมากหลาย
เป็นแต่ได้ง่าย ตัวเองกินไหม
ก็เยอะ
บ่กินก็ได้หรอก
แล้วทีนี้เขาจะพามาดูน้ำหอม ขอบคุณนะ
นี่นี่ไง นี่ไง ซีรีส์อะไรเนี่ย ห้าสองศูนย์ เพลง ห้าสองศูนย์ รุ่นเดียวกันกับของเราแต่มันเป็นรุ่นใหม่ สามล้านหกอ๋อ
เจ้าต้องเจ้าเบิ้งคอยยืนคอยยืน
ซ้ำ เออ แต่สีขาวคืองามแต่ว่า
ข้างในเหมือนกันเลยอ่ะ
อืม อันนี้เป็นล่าสุดเหรอครับ
ถ้าเป็น ซี ดี ห้าตัวนี้เป็นโฉมปัจจุบันครับผมยังอ่ามันจะมีตัวใหม่
ปัจจุบันหมายถึงปีไหนครับ
ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
ปีที่แล้ว
อืมก็ก็รุ่นเดียวกันของพวกเรา
ก็แค่ตัวนี้มีการปรับอุปกรณ์เล็กน้อยครับ จะมีกระจังหน้าสีดำเบรกสีแดงก็ได้ครับนี้ปรับ
ถ้าเป็น ห้าห้าสามศูนย์ อี เหรอครับ
เหมือนกันครับ ปรับกระจังหน้าเป็นสีดำ
อืมตรงนี้เฉยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับออปชั่นยังคล้ายกับปีที่แล้วอยู่
ราคาเดิม
ราคาปรับขึ้น
ปรับขึ้นเอาคือแพงขึ้น อันนี้ซีรีส์สาม
เห็นแค่นี้ก็กำลังน่ารัก
นี่เด้
อันนี้
นี่เหมาะน่ารัก นี่โอ้สีนี่เลย <laughs> สีนี้เลยด้วยเองน่ารัก เท่าไหร่อ่ะ สองล้าน กับเข่าทาอยู่เด้ action หน่อย สอง อิหยังก่อน
เอาไว้ไปส่งลูกไปโรงเรียน ไม่มี
เขาไม่ต้องซื้อเลย จะใช้มัน
เขาซื้อให้แล้วเมื่อวาน
จะใช้มันหมดก่อน แต่ถ้ามันหมดจะซื้อดีออกลับไปใช้เหมือนเดิมมันไม่ค่อยมีใครใช้นี่นี่
ก็ยังได้กันแดดอยู่
เอาเดี๋ยวนี้ทำไมไม่มีน้ำหอม
มีหุ่น
โอบุญ อันนี้เขาก็ใช้นี่สีดำเนี่ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ นี่ อ๋อขวดส้มวาเลนไทน์ ไม่
นี่เหรอ
อ๋อนี่ไง
อันนี้จะเป็นออม จะมีออมสปอร์ต ออมอี
ตัวนี้ครับ
เดี๋ยวขอโทษนะคะ อ๋อฟาเรนไฮต์ใช่ไหมคะฟาเรนไฮต์ตอนนี้หมด
ครับ อ๋อนี่
ใช่ ให้ไปเช็คในออนไลน์ให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ <laughs> นี่เป็นจริงๆแล้วเป็นน้ำหอมที่ผมใช้ประจำ เป็นกลิ่นประจำตัวนะแต่ว่า ไม่ได้ใช้โอ้ยเพลงฝรั่ง เพลงฝรั่ง อะไร เพลง อะไรนี่ หมาหน่อย หนูหน่อย อ๋อ กินข้าวหรือยังครับทุกคนหนูแฮมสเตอร์ หมาจังเลยหนูบ่ หนูแฮมสเตอร์ใช่ไหมครับเขาเขียนไว้ อันนี้มีไลฟ์สด อี พี ต่อไปนี่วันที่ วันที่สิบห้านะครับทุกคน เปิดตัวนางเอกใหม่นะครับแล้วก็มี คู่จิ้น คู่เดิมอืม บ้านพี่พี่เขากุมเด้อ เอิ่นคนเขากุมกันปักหมุดกัน ขนมจีนครับอ๋อรอในกลุ่มแล้วครับบอสขอบคุณพี่ออมซ่านะครับดาวห้าสิบดวง รอในกลุ่มแล้วทุกคนไลฟ์สดรอบต่อไปเนี้ยของเรามันจะตรงกับวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับก็คืออีกสองวันนะครับก็จะมีโชว์ใหม่ของ เอ บี เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีโชว์ของน้องๆอาร์มี่บีนะครับแนนเหลิม นะฮะแล้วก็มีเปิดตัว นางเอกใหม่ด้วยนะครับที่จะมาโชว์บนเวทีวันแรกนะครับ รอในกลุ่มแล้วขอบพระคุณครับ หมุดยังไม่ขึ้นเลย คอมเมนต์เยอะ รอในกลุ่มแล้วจ้าขอบพระคุณหลายๆครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับผมปักหมุดแล้วนะ กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ส่วนใครที่รอครีมอาบน้ำนะครับครีมอาบน้ำมาแล้วนะครับครีมอาบน้ำมาแล้วไปสั่งที่เพจบอสแคร์ได้เลย ไปที่เพจบอสแคร์ได้เลยนะครับครีมอาบน้ำ หลายคนรอเพราะว่าของหมด สต็อกหมดหนึ่งสัปดาห์ ขายไปในช่วงแบบก่อนวันแต่งงานเนี่ยสินค้าขายออกไปเยอะ นะครับผลิตไม่ทัน ทุกคนกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับร้อยเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ครับทุกคน ชมไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดของหมอลำใจเกินร้อย อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าที่แน่นอนที่สุดก็คือจะมีโชว์ใหม่ นะครับของแอนแล้วก็บอยนะครับ มีโชว์ใหม่ของแอนแล้วก็บอยแล้วก็ มีเอ่อโชว์ของ น้องๆคู่จิ้นนะครับของใจเกินร้อย มีหลายคู่เด้เออ แล้วก็จะมีโชว์นางเอกใหม่ด้วยนะครับ ขอโชว์บอสซ้อมโมดทีนี้ อยากเห็นโชว์ร้องด้วยกันค่ะ โชว์ Family ป่ะครับ Family Show สิป่ะ ร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยเข้าไปรอในกลุ่มนะตอนนี้ในกลุ่มน่าจะมีประมาณ ห้าพัน คนไหมครับ ที่ที่เหมาไว้แล้วนะครับเราก็ใครที่ยังไม่เหมาก็ซื้อแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ อี พี ที่ยี่สิบหกครับผม เดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะครับน้องปลายน้องปลายมีคือตอนนี้น้องปลายเป็นศิลปินของแกรมมี่นะครับ เป็นอยู่ในเจนของ ไทดอน ก็จะมีการ เข้าคอร์สร้องเพลงนะครับ ก็จะช่วงไหนที่ต้องได้เข้าบริษัทนะน้องก็จะไม่ได้มานะครับแต่ก็ช่วงไหนที่ว่างช่วงนี้คือน้องยังบ่ทันได้มีงานของบริษัทนะเป็นช่วงที่เป็นศิลปินฝึกหัดนะครับแต่สิ่งนี้ผลงาน cover มีอย่างที่บริษัทให้เฮ็ดกันเพื่อ สร้างชื่อเสียงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ กอาจสิได้ มีเวลาไปเข้าไปตาม ตาม แผนงานของของโปรเจกต์ของบริษัทแกรมมี่ นะครับแต่หลักๆก็คือยังอยู่วงเหมือนเดิมนะครับ น้องปายกนกพรยังเป็นศิลปินใจเกินร้อยเหมือนเดิมนะครับเมื่อใดที่บ่ได้ไปงานบริษัทอืม ก็คือจะอยู่วงใจเกินร้อยแต่เราก็พยายามหานะ หาน้องๆเนี่ยเมื่อวานนี่ก็ไปเจอน้องอุ้ยซึ่งจริงๆแล้วน้องก็มาเป็นแดนเซอร์คือผมให้เป็นตัวประกอบในช่วงล่ำแต่เราก็ไม่ได้เคยได้ฟังเสียงชัดๆอันนี้ผมก็ อืม ถือว่าผมผมก็ถือว่าผมบกพร่องอยู่เออ เหมือนกับเรามองไม่เห็นเด็กเนาะแต่เอาไปเอามาวันหนึ่งเราก็ได้ ได้ฟังเสียงน้องชัดๆนะครับ ได้ฟังเสียงน้องชัดๆก็ น่าสนับสนุนน้องเขาเป็นคนขยันด้วยครับอดทนแล้วก็ อยู่ง่ายกินง่ายบ้านๆติดดิน นะครับผมส่วนโตคือผมมาคนแบบเนี้ยมันดูแลกันง่าย เพราะว่าในความเป็นหมอลำอ่ะมันจะดูแลกัน ได้ค่อนข้างที่จำกัดด้วย คือทุกคนต้องทำหน้าที่ของตัวเอง อย่างเช่นบอยเนี่ย เป็นหัวหน้าวง ที่ต้องได้เป็นผู้แสดงอยู่ ที่ต้องได้เป็นนักร้องได้แสดงได้ล่ำเลืองจนสอดแจ้งหัวหน้าบางวงเขาไม่ได้จำเป็นที่ต้องแสดง บ่ได้จำเป็นที่สิอยู่สอดแจ้งแต่ใน ชั่วโมงนี้คนที่มาดูใจเกินร้อยเขายังโฟกัสผมอยู่ผมก็ต้องขึ้นแสดงสังเกตว่ามือใด ช่วงล่ำเลืองผม ผมไม่เล่นอ่ะเออ มือนั้นคนเริ่มหือศาสตร์แล้วอันนี้ไม่ใช่ว่าน้องๆหรือศิลปินคนอื่นๆแบบดึงคนบ่ได้หรือเอาคนบ่อยู่หรือไม่มีคุณภาพนะครับมี ทุกคนมีความสามารถและมี character เป็นของตัวเองหมด เก่งทุกคนแต่ว่า ช่วงนี้คนโฟกัส ผมอยู่นะครับ นอกจากผมสิอายุหลายกว่านี้ก็บ่จัก เออ เราก็ต้องโชว์เราก็ต้องขึ้นไปเล่นล่ำเลืองเล่นอย่างเพราะเราเคยทำมาแบบนี้ หลายคนก็บอกว่าเอาคือบอมอบหน้าที่ให้น้องๆสนับสนุนคนรุ่นใหม่อยู่ที่นี่ผมบอกเลยนะครับ หมอลำใจเกินร้อยของเราอ่ะสนับสนุนแบบเป็นกลาง ทุกคนเสมอภาคกันเท่าเทียมกันเราเดินไปด้วยกันพร้อมๆกัน สิบ่ได้แบบ ผลักดันคนใดคนหนึ่ง ถ้าทุกคนได้รับโอกาสก็ได้รับโอกาสเท่าเทียมกันรวมถึงตัวผมด้วยเป็นอย่างผมสิบ่อยากให้น้องๆทำไมผมจะไม่อยากพักเนาะแต่ว่ามันยังพักไม่ได้ครับ มัน มันยังบ่ทันได้ถึงขั้นที่ผมต้องพักผมยังทำงานได้อยู่ เออแต่ว่าด้วยด้วยที่ว่าผมต้องทำหลายหน้าที่หลายบทบาท บางทีการดูแลน้องๆมันอาจจะบ่ทั่วถึงแต่ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเอง มันก็เป็น มันก็เป็นเรื่องง่ายๆที่คนมาเป็นหมอลำก็ต้อง รู้ ว่ามันต้องดูแลตัวเอง ครับ อ่า น้องอุ้ย เสียงดีครับ มาตรฐานเลย เดี๋ยวปีหน้าน้องอุ้ยก็จะมีบทบาทที่เพิ่มขึ้นก็ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ สามสิบเอ็ดบันติดต่อเอ้าสามสิบเอ็ดบันติดต่อเลยบอกครับ บอก สอมันซื้อน้ำหอมครับ เองซื้ออะไรอ่ะ
ตั้งแหน่
อ๋อผมนึกว่าซื้อน้ำหอม
กลิ่นตัวเองใช่ไหม
อืมใช่
เขาสั่งแล้ว อันนี้เป็นกลิ่นใหม่เขาฉีดให้เลยไหมอยู่ในถุงนี่
อืม
ที่ไหนถุง
อันนี้ของเจ้าของมันเป็นของอะไร
ที่เขาฉีดชาแนล
อืม นี่อย่าง บูด เออ พี่น้องมูเจ้าเคยเห็นบ่ บ่แม่นไดโนเสาร์เด้นี่ บูด
ไม่เอาของมาในไหนวะ
เอาย่างเข้ามาเลยแล้ว <laughs> ก็สิจูงมาขึ้นนี่เลย อุ้ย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 
หอมน้ำหอมสิ
มันเห็น มันได้กลิ่นตัวเองหรือเปล่า จะไป action ใส่มันดู
สุกกว่าอยู่
จะไปสวัสดีมันดู
อันนี้ก็สุกไป
เขาเอาประเทศอียิปต์มาวางไว้ที่ เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ
ไปคุณชายจะไปดูเสื้อ ปาดเออพอนะ เขาไปแล้วพี่น้องแล้วไปแล้ว